ไม่ใช่กระเป๋าน้องเพลง
ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเพลงถึงใช้ใบเดียว โลนะคะใบละร้อยห้าสิบ
ไม่ค่อยชอบของใบนี้โลโก้มันใหญ่
เพลงชอบเพราะมันดูเป็นยิปแซง
เรียกว่าคนเกลียดแพ้
ยิ่งอย่าไปลงนะแพ้ต้องตั้งไพรเวท
มันต้องมาอยู่ใกล้
เพลงมองไม่เห็นหน้าเพลงอะ
ทำไมอ่ะไม่ใส่คอนแทคหรอ
เพลงใส่แต่เพลงไม่รู้ว่าหน้าเพลงใหญ่หรือเปล่าไง เอาเปิดแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะวันนี้พิมมาพร้อมกับ
น้องเพลงค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องเพลงฟริง พูดเด้มาทำอะไร
มาเทียบกระเป๋า YSL WOC กับ Chanel Vogue ค่ะ
ประเด็นก็คือน้องเพลงเขาเพิ่งได้กระเป๋ามาใหม่
นี่ที่เพลงบอกว่าเพลงถูกโกงไง
อ่ะถ้าใครอยากรู้ว่ากองอะไรก็ขึ้นไปดูคลิปได้นะคะ เดี๋ยวพิมจะแปะไว้ให้นะคะ
แต่นั้นเพลงได้เงินคืนแล้ว
อ่าแล้วน้องเขาก็ไปหาใบใหม่มาได้แล้วนะก็วันนี้นะคะเราจะมาทำเปรียบเทียบกระเป๋ากันว่ากระเป๋าทั้งสองใบนี้มันต่างกันมันเหมือนกันยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมี
ใช่
plan ตัดสินใจซื้ออยู่จะได้เป็นคลิปที่ประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนมาเริ่มกันเลยอันนี้นะคะก็เป็นสองใบที่พิมพ์แล้วก็น้องเพลงใช้จริงนะคะตอนนี้ก็คือยังมีของข้างในอยู่ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูกันเลยว่าเราสามารถยัดแบบแม็กซิมัมได้เท่าไหร่เพราะว่าพิมพ์เชื่อว่าพิมพ์กับน้องเพลงเป็นคนที่ของเยอะพอสมควรอยู่นะแล้วเราก็แบบยัดแบบยัดจริงๆอะ
ยังไม่กล้ายัดอะไรเลยกระเป๋าตังค์เพลงก็ยัดไม่ได้เพราะเพลงก็ไม่ยัดไม่ได้
ตอนแรกเจ๊ก็เป็นอย่างนั้นจนแบบใช้ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอืมยัดไปเหอะเรื่องภายนอกก่อนดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะของเพลงไซส์อะไรอะไซส์เก้าใช่ปะอืมของพิมพ์ชาแนลก็จะมีไซส์เดียวนะคะของพิมพ์อะด้านนอกอะมันจะดูแบบค่อนข้างเล็กกว่าเนาะเป็นไซส์เก้าด้วยแหละเจ๊ว่าถ้ามันเป็นไซส์
เก้าค่ะ ใช่
เจ็ดจุดห้า มันน่าจะพอๆกันอันนี้นะคะด้านข้างแต่ว่าอย่าจำภาพนี้มาก <laughs> เพราะว่า เพราะว่าพิมพ์ยัดเยอะของเยอะนะคะก็คืออ่ะอันนี้จะเป็นด้านข้างจะเป็นหนังคาเวียร์นะคะของน้องเพลงเหมือนกันปะอ๋อเหมือนกันเนาะก็คือจะเป็นหนังที่แบบมันจะค่อนข้างเสียงดังมากเป็นรอยยากนิดนึงนะถ้าสมมติเอาไปใช้สมบุกสมบันก็ยังทนเนาะไม่ค่อยเป็นรอยนะคะของพิมพ์ก็คือไม่มีรอยอะไรนะเป็นลายแบบนี้ของน้องเพลงจะเป็นลายเป็นลายแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีความใหญ่วิงวิงอยู่ตรงกลางอันนี้
แต่มันก็นั้นอยู่นะตอนแบบคนถ่ายมาให้อ่ะมันรอยเยอะมากเลยนะดูเงาแสงมันนั้นไง
อืม ไหนรอยอะหรือเอาจริงๆของเจ๊มันมีรอยแต่เจ๊แค่ไม่รู้อะ
เราเพลง เราเพลงแปะรูปให้ดู ของเพลงตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
อ๋อของเจ๊สองพันสิบเจ็ดพูดถึงสายโซ่กันบ้างนะคะอ๋อเดี๋ยวพิมพ์ต้องแกะก่อนคือตอนนี้พิมพ์อะแบบมี <laughs> หนังยางรัดสายโซ่เอาไว้อยู่ก็
ทำไมสายมันยาว
ก็เลยต้องใช้หนังยางรัดเอาไว้นะคะทุกคนทุเรศมากเลยอ่ะเพลงจะบอกก่อนนะว่าทั้งพิมพ์แล้วก็น้องเพลงแล้วก็ทุกคนในบ้านหลังเนี้ยจะไม่ใช่สาย
รู้สึกว่ามัน
information นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมารีวิวแบบตามใจตัวเองเป็นสีเงินด้วยกันทั้งคู่นะคะเป็น
นี่แบบ
Silver Hardware
อ๋อมันมีสีทอง
อันนี้นะคะก็คือจะเป็นสายของน้องชาแนลของพิมพ์แบบไม่มัดหนังยางอะไรเลยนะแล้วของน้องเพลงล่ะ
เพลงสั้นกว่าเอ๊ะ
อ่ะ ตอนแรกอะตัดสินใจจะซื้อ YSL เพราะว่าสาย YSL มันน่าจะพอดีตัวมากกว่านะคะสาย
อืม
Chanel อะแบบยาวมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำออกมายาวขนาดนี้ ยาวแบบยาวลากเลยอะอ่ะน้องเพลงสบายสิคะ
นี่เพียงพอดีเลย
ก็คือสะพายแล้วของพิมพ์อะมันจะแบบอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะต้นขา
<laughs>
เอาขึ้นแบบประมาณเนี้ยมันถึงจะพอดี
มันมีหมุดอยู่ใช่ไหม
ใช่มันมีหมุดทุกคน แต่ว่าเข้าใจป่ะว่าถ้าสมมติเป็นหมุดอะคือมันอาจจะเกี่ยวแบบนี้อย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นหนังตรงเนี้ยแล้วคราวเนี้ยหนังตรงนี้ของพิมพ์อะมันก็จะแบบมีความย่นย่นถ้าสมมติเราเกี่ยวแบบเนี้ย
อ่าออกมันเป็นรอยเหรอ
คราวเนี้ยพิมก็เลยต้องเอาหนังยางอะมารัดตรงนี้ กับรัดตรงนี้แทนนะคะ แบบนี้แล้วเราก็ซ่อนเก็บไว้ข้างในแล้วเราก็ค่อยปิดเออลำบากอะแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมเราก็ยังทนความลำบากใช่แต่มันน่ารัก
แต่มันสวยตอนแรกเพลงยังอยากได้มากกว่าเลยแต่แบบส่งให้เจ้ทีไรเจ้แบบไม่เอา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 มันใส่อะไรไม่ได้เลย
ถ้าสายอ่ะพิมก็รู้สึกว่า YSL อ่ะจะเป็นสายที่พอดีตัวมากกว่านะคะ detail ของสายนะคะของพิมก็คือจะเป็นแบบโซ่เงาๆใช่ป่ะร้อยกับสายที่เป็นหนังส่วนของ YSL นะคะก็จะเป็นโซ่ล้วนเลยสะพายแล้วเจ็บปะ
ไม่เจ็บนะ
ของพิมก็ไม่เจ็บกันด้วยความที่
ออก
<laughs> หนักสุดมันก็เท่านี้ได้เท่านี้ก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นน้องเพลงเจ็บปะ
ไม่เจ็บอ่ะจิ้มลอง
ของเพลงไม่เจ็บแต่ว่าของเพลงอ่ะจะมีความไม่นุ่มเท่าเจอ่ะเพลงลองดูยิ่งถ้าสมมติใส่เสื้อแบบไม่มีแขนนะเราน่าจะรู้สึกว่าของเจอ่ะจะมีความนุ่มกว่า
อ๋อเหรอใช่
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าแบบความยาวมันพอดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย
อ่ะสลับไหม
ไม่
เพลงเคยคิดว่ามันจะเก่าง่ายหรือ
นิดนึงก็คือใช้แล้วก็กลัวกลัวตรงหนังอ่ะมันจะย่นย่นซีดอะไรอย่างเงี้ยให้ดูข้างหลังบ้างดีกว่าน้องชาแนลอ่ะก็จะมีมีช่องช่องหนึ่งซึ่งพิมพ์อ่ะไม่เคยใช้เลย
อ่ะเอ่อ
<laughs> ใช้ใส่บัตรจอดรถอะไรอย่างงี้หรือเปล่าพิมก็ไม่รู้นะคะเออก็มี detail เป็นตรงนี้นะของเพลง
เพลงไม่มีเพลงเรียบ
ว้าย ว้ายแพ้
แล้วเจ้เคยใส่ไหม
ไม่เคย มาพูดถึงความจุด้านในกันบ้างดีกว่านะคะต้องบอกก่อนเลยว่าสองอันนี้ก็คือเป็น wallet on chain เพราะฉะนั้นมันจะใส่อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะเหมือนแบบเป็นกระเป๋าตังค์ที่เราสะพายอีกทีนึงแต่ว่าพิมกับน้องเพลงอ่ะเป็นสายแบบใส่ของเยอะเราก็เลยยัดยัดมาอันนี้คือจุเท่าที่จะจุได้แล้วเนาะพิมก็เลยเอามาให้ดูกันดีกว่าว่าเราแบบมีอะไรบ้างนะคะเอาของเจ้ก่อนนะว่าเจ้ใส่อะไรมาในนี้บ้างนะคะก็คือก่อนอื่นเลยพิมอ่ะยัดกระเป๋าตังค์ใบเล็กของพิมมาในนี้มันมันเป็น
ใช่ ต้องลองยัดเหรอ อ่ะ อ่ะใส่โทรศัพท์
wallet on chain เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นกระเป๋าตังค์ในตัวแล้วเราก็ไม่ควรแบบเอากระเป๋าตังค์ซ้อนกระเป๋าตังค์นึกออกปะ
<laughs> มีช่องใส่บัตรป่ะด้านใน
มีมีช่องใส่ทุกอย่างเลยสามารถเอาทุกอย่างในเนี้ยมาใส่เป็นในนี้ได้แล้วมันก็น่าจะทำให้เออน้องมีความน่ารักแบนๆเหมือนเดิมแต่ว่าพี่หมักเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจแบบย้ายไปย้ายมา
อ๋อใช่
ขี้เกียจเอาบัตรออกเอาเงินออก
เกียจอะขี้กระเป๋าตังค์เล็กๆอยู่แล้วนะคะก็สามารถยัดกระเป๋าตังค์เข้าไปได้นะคะ
โอ้ก็ กระป๋องเหมือนกันตังเจ้อะ
กระเป๋าตังค์ทั้งกระป๋องอ่ะพิมใส่กระเป๋าตังค์ได้หนึ่งใบมีหวีอ้ามีหวีด้วยมีหวีกุ้งกิ้งนะคะก็คือมีหวีเล็กๆนะคะได้อันนึงสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
โอ้โห
<laughs> ผ้าปิดปากมันแบนอยู่แล้วอะเนาะผ้าปิดปากอ๋อแล้วพิมพ์อะขาดไม่ได้จริงๆก็คือมีลิปมันหนึ่งอันนะคะแล้วก็มีลิปที่แบบมีสีอีกหนึ่งอันนะคะลิปมันพิมพ์อะจะมีอันที่เล็กกว่านี้ด้วยนะถ้าพิมพ์ต้องใส่กุญแจรถอะต้องเอาลิปมันไซส์เล็กๆมาใส่แทนอะลิปหนึ่งแท่งแล้วก็จะมีลิปมันหนึ่งอันเท่านี้เลย อันนี้ก็คือหมดแล้วออกมาหมดแล้วนะคะอ่าเดี๋ยว ให้ดูไซส์ปกติ อันนี้คือไซส์ที่ไม่มีของแล้วนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นี้เลย ของน้องเพลงบ้างน้องเพลงใส่อะไรคะ
เพลงมีอันนี้มัน
อ๋อ น้องเขามี น้องเขามีแบบ
มามาเพลงทำให้เพลงว่ามันใส่ได้เยอะขึ้นนะเพราะแบบเนี่ยนอกนั้นเพลงไม่มีอะไรเลย
มันเหมือนเป็นช่องแบ่งของ ก็คือเอาอันนี้ใส่ลงไปอันเดียว
ใช่ค่ะ
และในนี้มีอะไรบ้างคะ
มีลิปค่ะ
ก็คือมีลิป
ลิปสามแท่ง
เพลงพกทำไมสามแท่งอะ
อันนี้ลิปมันแล้วนี้ก็ลิปลิป ผ้าปิดปากแล้วเพลงก็มีนี่กุญแจเพลงก็ต้องเอาพวงกุญแจออกเพราะมันเล็กมากนี่โอเค
แต่ของเจ๊ถ้าเจ๊ใส่กระเป๋าตังค์เจ๊ก็ใส่โทรศัพท์ไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ใส่โทรศัพท์อีกข้างด้วยมันจะ
ปิดได้ปะ
ปิดได้แต่ว่ามันจะป่องมากอ่ะอ๋อแล้วเพลงก็มีนี่พวกบัตร
อ๋อ ก็คือน้องก็ใช้เป็น wallet on chain จริงๆ
ใส่ไว้ตรงกลาง ใช่เพราะเพลงใส่อะไรไม่ได้จริงๆเอ้ยแต่ส่วนใหญ่เพลงก็จะพกพวกเนี่ยใส่ลงกระดาษผ้า
เออ ไม่เหมือนเจ๊เลย ฮะ
เนี่ยพกแบบนี้ไปอีกอันเพราะเพลงยังไม่ชินเพลงมีแต่กระเป๋าอันใหญ่อะเพลงเป็นคนติด power bank มากแล้วอะ
เพลงก็ถือแบบถุงกระดาษไปด้วยนะทั้งวัน
อ่าใช่แต่ปกติแบบมีมีรถก็ใส่ไว้ในรถไง
ซึ่งกระเป๋า
ก็
เอากระเป๋าตังค์เข้าไปไว้ในนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แต่กระเป๋าตังค์เพลงอ่ะเล็กกว่าของเจ๊อีกนะ
เพลงก็ต้องเอาน่าจะต้องเอาลิปออกอะเพลงต้องเอาต้องเลือกอะ
ทุกคนยัดอะไรไปไว้บ้างวะ
ก็ได้อยู่นะไม่เห็นเห็นหรือเปล่า
อ๋อเจ๊จะลืมบอกเทคนิคว่าเพลงอาจจะต้องกดหน้านะไม่งั้นหน้าเพลงจะใหญ่พยายามแบบคุยแล้วก็แบบ <laughs> ค่ะ
หน้าเหมือนกันไหมคนไม่เคยบอกว่าเราหน้าเหมือนกันเลยค่ะ
ไม่เคยมีใครบอกเลย
เพราะเพลงจะหน้าเหมือนเจ๊แพรมากกว่า
เพราะเจ๊สวยกว่า
นี่นี่เพลงยัดกระเป๋าตังค์ได้แล้วค่ะก็ไม่รู้จะยัดทำไมเพราะเพลงก็เอาบัตรใส่ไปแล้ว
แต่พิมรู้แล้วว่าทำไมของพิมอะมันดูแบบจุได้เยอะกว่านะ เพราะว่า
เพลงมีตรงกลางอ๋อ
คือเหมือนของเพลงอะมันจะแบบเท่านี้เลยอะล็อกไว้อย่างนี้เลยนะ ได้ maximum ก็คือเท่านี้ถูกไหมของเจ๊อะมันเหมือนแบบมันจะพลิบแล้วมันก็แบบสามารถปรึบมาได้ขนาดนี้แหกมาได้ แต่ว่ามันก็คงไม่มีใครแหกอะเอาของออกน้องพิมก็จะเหลือแฟบๆเท่านี้นะคะ มาดูข้างในกันบ้างว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็แหกออกมาที่ปิดเหมือนกันที่ปิดก็คือจะเป็นแบบแปะๆเนาะพิมอะไม่ค่อยได้ปิดเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กอะ
มันปิดมันปิดยากเนาะเพลงแบบบางทีเพลงเดินอยู่เพลงแบบโอ้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
เออใช่มันปิดยาก พิมก็ไม่ค่อยปิดไว้ใส่จดหมายรัก จริงๆเพลงนี่จะยัดลงไปได้ทั้งมือคือตรงเนี้ยซิปที่มันเปิดตรงเนี้ยคือมันใส่ได้ถึงข้างล่างเลยนะคะก็คือพิมพ์แบบยัด
ใส่ได้เหรอ แล้วจี้พิมพ์ใส่อะไร
ไม่ใส่ไม่เคยใช้ด้านในมีช่องอะไรบ้างนะคะจะมีช่องใหญ่ๆช่องหนึ่งนะข้างในตรงนี้ก็จะมีที่เก็บบัตรหกช่องช่องแยกนะคะก็คือจะมีช่องซิป ใหญ่พอสมควรนะจริงๆเขาก็ควรจะใส่ตังใส่อะไรในนี้แหละแต่ว่าพิมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีช่องข้างหน้าอีกช่องหนึ่งอืมก็คงไว้ใส่ตังไว้ใส่อะไรเหมือนกันแต่ว่าพิมก็ไม่ค่อยได้ใช้หลักๆเลยอ่ะคือพิมใช้แค่ช่องนี้ช่องเดียวจริงๆนะคะ
เจเจมีที่เก็บบัตรหกช่องเหรอคะ
ใช่ค่ะมีหกช่อง
น้องเพลงมีเยอะมากเลยสิบห้าเอ๊ะมองเห็นหรือเปล่าเพลง
น้องเพลงมีเยอะแล้วน้องเพลงมี น้องเพลงมี credit card ให้เก็บไหมอะคะ
<laughs> บัตรเซเว่นค่ะเพลงมีตั้งสิบห้าช่องนะคะ
แหม โอ้สิบห้าช่อ
ใช่
ก็คือจะมีที่เก็บบัตรทั้งหมดสิบห้า สิบห้าจริงๆเหรอ
สิบห้าจริงๆ
เยอะมาก ช่องใหญ่ๆของเขาจะแบ่งเป็นสองช่องคั่นด้วยซิปตรงกลางนะคะ
ใส่บัตรค่ะ
อ๋อก็คือน้องไม่เอาบัตรใส่ในนี้ แล้วก็เอาบัตรใส่ใน่นี้
ใช
อ๋อ พอสิบห้าช่องเพราะมันมีสองด้าน
ใช่
ด้านนี้อีกด้านหนึ่งไว้เก็บบัตรเหมือนกัน แล้วทำไมถึงมีสิบห้าเพลงมันต้องเป็นเลขคู่ปะ
พูดได้ไงห้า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 
ห้าสี่ยี่สิบ
ยี่สิบช่อง
เขารู้หมดเลยว่าครอบครัวเราโง่
ใช่ปะหนึ่งสองสามสี่ยี่สิบช่องค่ะสิบห้าได้ไงสิบห้าได้ไง
มีทั้งหมดยี่สิบช่องนะคะทั้งหมดเลยตรงนี้ใส่ใส่อะไรปะใส่อะไรตรงนี้ปะ
ขอโทษค่ะ ไม่ใส่อ่ะไม่มีตังค์
ขอบอกเลยว่าทั้งสองใบของพิมพ์มาเป็นมือสองอะพิมพ์ซื้อมือสองมา
เพลงก็ซื้อมือสองค่ะ
เช่นกันไปซื้อมือสองมานะคะเกือบโดนโกง
เออ
<laughs> ของพิมก็ไปซื้อมือสองมาเหมือนกันนะพิมได้มาในราคาประมาณอุ้ยได้มาถูกมากพิมจะบอกว่าพิมมาได้มาถูกมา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 กสี่ต้นต้นอ่ะของเพลงอ่ะสามต้นมาก
โอ้ จะบอกเหรอ เพลงสามต้นมาก
เพลงสามต้นมากของพิมก็สี่ต้นมากสิ่งที่พิมได้มากับน้องกระเป๋าพิมนะคะก็คือจะมีถุงผ้าซึ่งของเพลงก็มีเหมือนกันใช่ไหม
แต่ของเพลงปีเก่าแล้ว ใช่แต่
เนี่ยอุตส่าห์บอกน้องเพลงแล้วนะว่ามาอัดคลิปกันแล้วเขาอ่ะก็ไม่เตรียมอุปกรณ์มา
ขอโทษค่ะ
ทั้งหมดเลยเดี๋ยวพิมจะแปะรูปให้แล้วกันนะคะก็จะมีการ์ดของเพลงก็ต้องมีการ์ดอยู่แล้วใช่ไหม
ได้ค่ะ เอ๊ะ
กล่องจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ
ของเพลงเหมือนเล็กกว่านี้นะเอ๊ะอ่ะเล็กกว่าไม่ได้แล้ว
ถ้าเล็กกว่านี้เล็กกว่านี้น้องก็ใส่ไม่ได้แล้วแหละน้องเพลง
อ๋อโชว์สะดือเหรอ
อืมนี่หน้าเหมือนกันไหม แล้วเราเป็นแฝดกันนะคะเกิดห่างกันสองชั่วโมง
เพลงถามเจ๊แพรก่อน
เอ๊ะแฝดมันต้องมาด้วยกันอ๋อไม่ใช่ดิ
เพลงถามเจ๊แพรก่อนอยากเป็นแฝดเพลงเปล่า
อ๋อเหรอ
อุ้ยนี่พิมทำไมจี้พิมไม่เอามาเปรียบเทียบกับของแพร
ของแพรไหนอะ
มินิแปด
ของ
เดี๋ยวเขาทำอีกคลิปหนึ่ง อ่ะวันนี้นะคะก็
อ้าวใส่นี้ไม่สวยกว่าเหรอ
ขอจบลงเพียงเท่านี้
ก็อันเนี้ยสำหรับคนมีตังค์อันนี้
เอ
บัตรเครดิตยี่สิบใบเลยนะ
อให้มีบัตรใส่การ์ดแล้วมียี่สิบ
ไม่แล้วแล้วเฮงมีบัตรกี่ใบ บัตรอะไร
โอ้ยให้มี
บัตรเซเว่น
บัตรนักศึกษา
เยอะนะโอ้ยอันนี้อันนี้โอ้ยนี่ไงที่ปาตามหาอยู่ใช่ปะ
เออ
อ่ะ
อ้าว
แย่แล้ว นี่ค่ะ
อันนี้แฟนเขาให้อันนี้เจ๊แพรให้อันนี้แฟนเขาให้อันนี้เหรอซื้อเองน่าจะแท่งละร้อย
เฮ้ยแต่มันสวยมากเลยนะซื้อที่เกาหลีโอ้ย
อันนี้ก็จิกมานะจ๊ะ
ไหนบอกความรู้สึกใช้หน่อยสิก็พิมพ์บอกก็คือพิมพ์ชอบ <laughs> พิมพ์ชอบเพราะว่ามันอะใบเล็กน่ารักจะบอกว่าใช้ใน everyday ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันใส่ของได้น้อยใส่เป็นงานงานอย่างเงี้ยก็คือน่ารักมากนะถ้าถามว่าซื้อไหมถ้าในราคาที่พิมพ์ได้มาพิมพ์ก็ซื้อนะคะเพราะพิมพ์ได้มาถูกมาก
เองก็ใช้เกือบทุกวันนะเพราะเพลงมีกระเป๋าน้อย
ไม่เรา
อ่ะแล้วถ้าถามน้องเพลงว่าน้องเพลงซื้อไหม
แต่ได้ตังค์ ซื้อค่ะเพราะ
ซื้อมาเขาก็ได้มาถูกเหมือนกัน
เพราะมันถูกเหมือนกันใช่
ก็คือเป็นกระเป๋าสองใบที่พิมก็คิดว่าดีนะคะตอนที่พิมจะซื้อใบเนี้ยพิมก็คิดเหมือนกันว่าหรือว่าพิมจะซื้อใบนี้ดีเจ๊ไม่ชอบความโลโก้ใหญ่
ใช่ อ๋อ
เอออย่างเดียวเลยเป็นอย่างเดียวเลยที่ไม่ค่อยชอบของใบนี้โลโก้มันใหญ่
เพลงชอบเพราะมันดูเป็นยิปแซง
เจ๊ว่าคนเกลียดแพ้ น่าจะลงทุกอันเลยที่พูดอะ
นี่อย่าไปหลงนะคนตีตาเลยแม่ต้องตั้งไพรเวท แม่เป็นคนหาให้เพลงเลยนะ
เพลงใช่เพลงอะส่งไปถามเจ๊เจ๊เยอะมากทุกอันเลยทั้งกุชชี่ชาแนล
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ว่าถ่ายกองนั้นด้วยอะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ถ่า ยไปให้ดูกองนี้
เราไม่มีใครให้เพลงเลย
ให้ดูกองนี้
เฮ้ย ดับอีกแล้วเพลงอะอุตส่าห์เอามาจัดเลยนะไม่ใช่กระเป๋าน้องเพลง
กองกระเป๋าที่แท้จริงของน้องเพลง
เพลง ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมเพลงถึงใช้ใบเดียว
ไม่ มันเป็นกระเป๋าทุกคนตั้งแต่ประถมแล้วแล้วเพลงอะอยากเอามาขายเพลงอยากได้ตังค์ดูดิแค่ไหน
โลนะคะใบละร้อยห้าสิบบาท
ลอยแล้วเพลงรถเป็นเหลือลอยแล้วรวมส่งด้วย
พียังไม่อยากได้
ยังไม่มีใครเอาเลยอะ
เขาบอกเอาไปบริจาคไว้
จบคลิปก่อนวันนี้นะคะแล้วก็จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นไปนะคะว่าเราทั้งทั้งบ้าน <laughs> ไม่ใช่สาย information นะคะก็คือรีวิวตามใจ user จริงใช้จริงนะคะพิมจะจิกกระเป๋าน้องแพรมารีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะวันนี้พิมขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะพิมขอ ยี่สิบเค อีกนิดเดียวสิบขอยี่สิบเค
จะ un unsubscribe พอเจ้าแพ้
บ๊ายบายนะคะไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย